เฮ้อ มีชู้มีแฟนแล้ว
ແມ່ນແລ້ວ
โอ้ยอ้ายมันยังว่าจิพาน้องชายอ้ายมาหาอยู่นี่เด้อว่าจิว่าจิให้น้องชายอ้ายมาขอเป็นชู้เป็นแฟนอยู่นี่เลย
ໂດຍ ອັນນີ້ກໍມີແຟນແລ້ວ
อ๋อมีโดนแล้วบ่
ກໍດົນເຕີບພໍລ່າງ
อ๋อบ่เป็นหยังซั่นน่ะ
ໂດຍ
คือจิแม่นหลังนี้แหละเฮือนบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวน จิลองเฮาไปถามเบิ่งก่อนว่าแม่นบ่ ไป โอ้สบายดี
โอ้สบายดี มาแต่ทางเลยเนาะ
โอ้ยมาแต่ไกลพุ่นละแถวโพนสวรรค์ก็ละ
โอ้มาไกลวะ
โอ้ไกลสมควรได้ออกโพนสวรรค์มานี่นะโอ้ขออนุญาตเลยเนาะอัน
เออ เจ้าเจ้าไปเลย
เออเจ้านี่ว่าอันว่าชื่อบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนนะเนาะ
โอ้แม่นระบอค่อยแหละบ่าวเสียงแคนแดนมงคลนะ
โอ้ผ่านมาก็เคยเห็นแต่อยู่นำ Facebook หรือว่าช่อง YouTube อันนี้ก็เข้ามาเบิ่งโดนแล้วเด้เข้าเบิ่งช่อง YouTube กับ Facebook ว่าบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนว่าซั่นเป่าแคนม่วนแท้ม่วนว่า
บ่ม่วนบ่
โอ้ก็ม่วนสมควรได้ จนว่าได้มาหาตัวจริง อันนี้ก็แม่นถามพี่ถามน้องอยู่ตามทางมาบ่แม่นง่ายเนาะผ่านมาก็บ่ฮู้กันบ่าวเสียงแคนอยู่บ่อนเลอเนาะอันนี้ก็แม่น
เจ้าเจ้า
มาแล้วเพิ่นก็บอกให้ว่าอยู่บ้านยายนี่ว่าซั่นเพิ่นบอกให้แล้วก็แม่นมาตัวจริงว่าซั่นจุดประสงค์นี่ก็แม่นอยากมาขอให้บ่าวเสียงแคนเป่าแคนให้ฟังตัวจริงเบิ่ง
โอ้มันเป็นบ่ปอแขนแม่เขาตัวลาวอยู่ Facebook หั่น
โอ้ก็ตัวจริงเสียงจริงหั้นแหละเนาะออกมานั่นน่ะก็มีความ
ว่า บ่แม่นลึบซึ้งเอาคลิปพื้นมาเป่าบ่เว้ยบ่แม่นเฮาบ่
แม่นแหล้วตัวจริงหั้นแหละเนาะแต่ว่าก็มาได้มาฮอดมาถึงตัวจริงนี่ก็อย่ามาฟังตัวจริงเบิ่งมันสิคือแนวนั้นแท้บ่นั่นน่ะมีแคนอยู่บ่อยู่นี่
เออนะ ฟังตัวจริงมึง มีแขนนะคันว่านั้นสิลองเป่าฟังเบิ่ง
ให้ฟังแน่เนาะ
ได้แล้วบ่
ถือว่า ถือว่าม่วนบ่ม่วนก็มาฟังเบิ่งตัวจริง อันนี้นะถือว่าเห็นอยู่ Facebook ถือว่าม่วนหลาย อันนี้ละแม่นแนวที่ค่อยมักตัวจริงหั่นละแม่นอันขับเสียงขวางหรือว่าขับพวน
มันมักแห้งบ่โอ้เนาะ
แม่นแหละมักแฮงมื้อนี้ก็อดบ่ได้ก็แม่นได้เดินทาง มาฮอดตัวจริง
โอ้ฮอดตัวจริงบ่
แม่นแหละ
โอ้คณะก็สิเป่าให้ฟังเนาะแล้วเขาเจ้ามันนี่ก่อนเนาะ
เออ
เราก็จะไปเอาแคนมาเป่ากันเด้อเขาเจ้าพักนี้ข้ามนึงก่อน
เจ้า
อืม
โอ้เป่าให้ฟังโอ้อยู่บ้านนี่ก็มีผู้สาวงามปานนี้เนาะ
ໂດຍ
โอ้อยู่เฮือนนี้บ่เนาะ
ບໍ່ຢູ່ເຮືອນນີ້ ຢູ່ ເຮືອນຢູ່ລາດຍາຍພຸ້ນ
โอ้อยู่ อยู่ลาดยาย
ໂດຍ
มาฮอดโดนแล้วบ่
ມາຮອດໄດ້ສອງສາມມື້ນີ້ແຫຼະ ມາຢາມບ່າວສຽງແຄນ
โอ้ขออนุญาตถามแล้วชื่อชื่อเสียงเฮียงนามมันชื่อแนวใดเนาะ
ຊື່ສຽງຮຽງນາມແມ່ນ ສີພັນດອນ ສໍສະຫວັນ
โอ้ชื่อก็งามนามก็คล่อง คนก็สวยก็งาม โอ้ คนงามๆคือแนวนี้ก็ มีชู้มีแฟนแล้วบ่เนาะ
ຍັງບໍ່ມີ
ยังบ่ทันมีแม่นบ่
ໂດຍ
โอ้ ยังบ่ทันมีแฟน จั่งซี้แหล้วเนาะ ผู้สาวบ้านเราอยากมีคนงามๆคือแนวนี้
ໂດຍ
อันนี้นะ
ຈີພີ່ນ້ອງ
โอ้อันนี้ก็ พาน้องชายนี่แหละมาผู้น้องชายนี่ก็ยังโสดได้นี่ ยังเป็นผู้บ่าวได้
ຕ້ອງຂໍໂທດຫຼາຍໆເດີ້ທີ່ເມື່ອກີ້ບອກວ່າບໍ່ມີແຟນ ອັນນີ້ກໍມີແຟນມາແຕ່ດົນແລ້ວ
เอ้อ มีชู้มีแฟนแล้ว
ແມ່ນແລ້ວ
โอ้ยอ้ายยังว่าสิ พาน้องชายอ้ายมาหาอยู่นี่เด้อว่าสิ ว่าสิให้น้องชายอ้ายมาขอเป็นชู้เป็นแฟนอยู่นี่เลย
ໂດຍ ອັນນີ້ກໍມີແຟນແລ້ວ
มีโดนแล้วบ่
ກໍດົນເຕີບພໍລ່າງລະ
บ่เป็นเอาบ่เป็นเลยเนาะ อ้ายก็เว้าหยอกซื่อๆอันนี้นะ อันจุดประสงค์หลักๆอันนี้ก็แม่น มาให้บ่าวเสียงแคนเป่าแคนให้ฟังอันนี้นะ
ໂດຍ ອັນນີ້ນ້ອງກໍມາຫາບ່າວສຽງແຄນຍ້ອນວ່າຢາກໃຫ້ເພິ່ນເປົ່າແຄນໃຫ້ຟັງ
แม่นบ่ถือว่าจุดประสงค์เดียวกันซะเนาะ
ແມ່ນແລ້ວ
อืม เอาคือเพิ่นเป่าให้ฟังบัดนี้
นี่แขนเนาะนี่เนาะ
โอ
เพราะว่าเมื่อกี้ก็คิดว่ามัน
้ แคนลายเนาะ
แขนลายแล้วก็นี่ค่อยก็ดีเจอเนาะเจ้ามานี่แล้วก็สิขออนุญาตถามชื่อเจ้านี่มันชื่อกันเหรอ
เออ ขอมกขอบใจเนาะที่ว่าถามชื่อเสียงเรียงนามนะ อาจารย์นี่ก็ชื่อแสงละทม ศรีลาวงศ์
ศิลวงศ์
แม่นแหละอันนี้ก็เฮ็ดช่อง
โอ้
YouTube นี่แหละเนาะก็ เฮ็ดให้พี่ให้น้องหมู่คู่ เพื่อนมิตรสหายได้เห็นเฮาซื่อๆเนาะแต่ว่า
เห็นบ่ มันเป็น
จุดประสงค์นะ
จุดประสงค์บ่แล้วแต่ว่าเรื่องของเรื่องทิ้งนี่แจ้งเอาเองอาจารย์ก็เพราะว่าเคยเห็นอยู่แต่บ่รู้จักชื่อมื้อนี้ก็แม่นดีเจอหลายได้มายามเนาะ เกี่ยวกับเรื่องช่อง YouTube มัน
เจ้าอันนี้ก็แม่นเฮ็ดช่อง YouTube จุดประสงค์หลักๆก็แม่นสร้างความบันเทิงแหละเป็นต้นก็แม่นบทเพลงบทลำต่างๆและส่วนหลายก็แม่น แต่งเองหมดบทเพลงหั้นนะ
แต่งเองหมดบ่
แต่งเอง แม่นแหละแล้วก็เอานักฮ้องมาฮ้องแด่ ก็อาจารย์ฮ้องเองแด่ทำอินมันก็เริ่มจากตัวเฮาไปก่อนแหละ
แม่นวะ โอ
แล้ววันนั้นเฮาก็เอาผู้อื่นมาฮ้องให้แด่เป็นการ
้
เปิดกว้าง อันนักศิลปินอยู่บ้านเฮา สร้างนักสมัครเล่นนี่แหละผู้ที่บ่เคยได้อัดจักเทื่อแต่ว่า มักด้านนั้นฮ้องเพลงอยู่ตามงานอิเล็กโทรนต่างๆนั่นแหละแล้วก็ เอามาฮ้องประกอบส่วนนำเอาบ้านเอาเมืองเฮาความจบความงามของบ้านเฮาออกสู่สังคม ได้ฮู้ได้เห็นเพื่อแลกเปลี่ยนบทเรียนกับท้องถิ่นอื่นเท่านั้น
โอ้เนาะก็ถือว่ามันสมควรเนาะเพราะว่าตอนนั้นมันสื่อสารแล้วก็ให้ได้ออกสังคมเลยติ
แม่นแล้ว
อันเรื่องเพลงการขีดเขียน
แม่นแล้วก็ได้ออกได้แล้วช่อง YouTube เอส เค แดนเหนือหรือว่าพิมพ์แสงระทมศรีลาวงศ์ใส่ก็เห็นหนังสือลาวแหละ
โอ้เนาะ
หรือว่า Facebook ก็ได้เนาะแต่ว่ามามื้อนี้เนี่ยก็มาขอฟังเสียงแคนอันขับพวน
ขับพวนบ่
จากบ่าวเสียงแคนเนี่ยเนาะก่อนจะไปฟังไปให้เป่าให้ฟังให้ก็ถามกันเนาะแคนนี่ก็แม่นผลิตมาแต่ไสเนาะ
แคนนี่ว่าผลิตมาแต่ไทยบ้านเฮาไว้แหละไทยเมืองเมืองภูกุดนี่เพราะว่าแคนเนาะผลิตอยู่คือบางคนเขาจะสนเจอเนาะว่าแคนนี่มันมาแต่กะลือเนาะแคนนี่มันมันเป็นประจำชาติของลาวแท้ๆแล้วก็แม่นแคนนี่มันสร้างอยู่บ้านปุงมั่นจานปุงมั่นแล้วก็ระยะแล้วนี่เพิ่นก็ไปญาติเอารางวัลได้ฮื้อเลยแคนนี่เนาะแม่นเป็นแคนลาวแท้ๆบ่แม่นว่าแคนนี่เอามาแต่กือแคนคนลาวสร้างคนลาวเอ็ดผลิตด้วยไม้เนาะไม้ไม้ไม้เหี้ยไม้เปาแล้วก็ขี้สูตรก็ขี้สูตรเป็นพื้นบ้านนี่แหละมันอยู่จุบปัวเด้
โอ
มันก็เป็น้แบบพื้นบ้านนี้ใช้แต่เครื่องพื้นบ้านหมดนี่นะบ่ได้ใช้ว่าเอาคนจักรคนนี้นี่นั่นบ่แม่นเครื่องเป็นเครื่องพื้นบ้านเนาะหัตถกรรมพื้นบ้านสร้างก็สร้างอยู่บ้านบุงมั่น
ชื่อแนวใดผู้สร้าง
ชื่อสร้างแคนนี่แม่นชื่อบัววันอุดมสุขเพราะเพิ่นไปได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว ไปประกวดแคนนะประกวดสร้างแคนดีเด่นทั่วลาวเนี่ยทั่วประเทศเฮานี่แหละเนาะแล้วเพิ่นก็ได้ญาติรางวัลมาได้ดีใจเพิ่นก็อยู่เมืองพระกูดนี้
โอ้ดีใจนำซะนะ
นี่นะ เนี่ยแหละ
คือว่าผลิตมาจากบ้านปุ่งเนาะทางนี้เนาะ
เออ ผลิตมาจากบ้านปุง
เคยไปแข่งได้ชนะเลิศมาได้แชมป์มา
แม่น
โอ้อันนี้เอาเป่าให้ฟังเบิ่งแหน่
อ่ะเพิ่นว่า
อยากฟังแฮงแล้ว
ก็นอกจากเป่าขับเสียงขวางแล้วมันยังได้เป่าแต่ละท้องถิ่นก็ได้หมดแคนเรานี่นะเป็นเพลงเป็นก้อนลำต่างๆก็ได้นี่นะแคนนี้
ถือว่าเจ้าเป่าได้หมดทุกอย่างเนาะ
เออพอพอเป็นหมดทุกอันแต่ม่วนม่วนบ่ฮู้แหละ
อืม
อืม
ถือว่าโอ้ม่วนหลายเนาะขับเสียงขวางบ้านเฮานี่
เออขับเสียงขวางอะนะ
นี่ก็ ควรรักษาเอกลักษณ์ไว้ส่งเสริมด้านนี้แหละเพราะว่าเฮาแม่นไทยพวนเด้
เออ
ขับเสียงขวางเป็นขับท้องถิ่น
เป็นเอกลักษณ์แท้มูลเดิม จ้ะ
เอาแคนคำเสียงควงกับธงแดงเนาะ
เออนี่ถุงแดง
ธงแดงเดี๋ยวนี้
นี่อยู่นี่นี่ถุงแดงไว้
เป่าตัวจริงเนาะโดยบ่ได้
เจ้าเจ้า
โดยบ่ได้ผ่านเครื่องเสียง โดยบ่ได้ผ่านหยังต่างๆ
เป็นเสียงสดแบบนี้นะ
ได้ฟังเสียงสดแท้ๆอืมอันนี้เป็นตัวจริงเสียงจริง
เจ้าเจ้า
บ่ได้ตัวบ่ได้ดัดแปลงเสียง อันนี้
แม่นเป่าสดๆแบบนี้นะอืม
ว่าดีใจนำที่ได้พบได้พ้อ
เจ้าเจ้า อืมขอบคุณหลายเด้ออาจารย์พยายามเนาะ
เจ้าบ่เป็นหยัง
มีโอกาสเมื่อก็ได้คันฮู้จักทางแล้วก็ได้มาเยี่ยมมายามถามข่าวแน่เพิ่นชานบ้านซ่องเป่าเสียงแคนเป็นอย่างนี้แหละ เป็นแบบพื้นบ้านไทยพอเท่านั้นแหละ
ครับบ่เป็นหยังอันนี้ก็ธรรมดาแล้วเนาะต้องอยู่เฮือนฮ้านกินข้าวเหนียว
อืม
เออเดี่ยวแคนเป็นคนลาวฮะ
เจ้าแม่นละ
อันนี้ ดีใจนำแหละที่ว่าบ่าวเสียงแคนได้รักษาเอกลักษณ์ไว้เฮือนกับเฮือนฮ้าน
เดินห้านก็
อันนี้ แม่นรักษาแนวนี้ไปแล้วอยู่สบายเฮือนฮ้าน
เจ้าเจ้าเจ้า อ่ะขอบคุณอาจารย์หลายเด้อเนาะมายามเนาะ
ครับก็ขอบใจ ขอบใจหลายๆ
หลังจากที่ว่าบ่าวเสียงแคนได้มงพวนเนาะได้เป่าแคนให้ เพิ่นได้มายามบ่าวเสียงแคนได้มงพวน หลังจากที่ฟังเสียงแคนแล้วเนาะก็จิ จำอ้ายขึ้นมาเฮือน มากินข้าวสามัคคีนำบ่าวเสียงแคนก่อนจึงค่อยกลับบ้านเด้ออ้าย กินอาหารแบบพื้นบ้านเฮานี่แหละภาคภูมิใจหลายมื้อนี้ที่อาจารย์เพิ่นได้มายื้อมายามถามข่าว ฮอดบ้านฮอดเฮือนบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนถึงว่าทางยากหรือ บ่ยากเพิ่นก็ฝ่าฝืนมาฮอดเฮือนฮอดบ้านบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนแล้วเนาะนี่ก็แม่นพาเข้า แบบพื้นบ้านไทยพวนเด้ออ้ายเนาะ จะมีเจียวมะเขือได้แล้วก็ทั้งฝอปลาเนาะเฮ็ดแกงซื้อเบือมันด่างป่นมาแฮงโอ้แซ่บหลายอาจารย์เอ้ยลองกินเบิ่งเด้ออาหารไทยพวน
กินเด้อแนวนี้แหละมันแซ่บนะอาหารพื้นบ้านเฮา
เฮา แม่นล่ะเป็นอาหารพื้นบ้านแท้ๆดิ
เฮาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮามาปลอดภัยจากสารเคมีแด้
เจ้าเจ้า
นี่นะ ซอกธรรมชาติมากินแล้วสุขภาพแข็งแรงอาหารแบบนี้นะ
โอ้
อาจารย์ก็มักแบบนี้แหละ
มักอันนี้บ่
นั่นแหละจังออกมาทางนอกทางนา
เจ้าเจ้าเจ้า แล้วก็ขอบเจอทางอาจารย์หลายๆเนาะอาจารย์แสงระทมเพิ่นได้เสียเวลามีคุณค่ามาเยี่ยมยามฮอดเฮือนบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวน และขอให้อ้ายสุขภาพเข้มแข็งแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้จะมีเนาะ ปัดมือเนาะได้มาทางนี้ก็มาแวะเยี่ยมยามบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนได้เด้ออ้ายขอบเจอหลายๆอ้ายเอ้ย